ผมอาจารย์วิสุทธิ์ชนนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเคลือบอินทผลัมผลแห้ง ให้มีความเงางามน่ารับประทานนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตนำเสนอ ผลผลิต อินทผลัมจากประเทศไทยนะครับ ก็จะมีสายพันธุ์แม่โจ้สามสิบหก แล้วก็สายพันธุ์บาฮี อันนี้นะครับบาฮี นี่ก็เป็นแม่โจ้สามสิบหกนะครับ ที่ที่ได้ทำการ ทดลองทำการตากแห้งหรือทำผลแห้งนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยการทำผลแห้งอินทผลัม ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แดกเลดนัวหรือพันธุ์ทานผลแห้งอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้ยาก เนื่องจากว่าผลผลิตเริ่ม ร่วงแล้วก็เน่าเสียเมื่อตอนที่ผลกำลังแก่นะครับ แต่วันนี้ผม ก็พยายามที่จะหาวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะช่วยเกษตรกรไทยที่ปลูกอินทผลัมพันธุ์ทานผลแห้ง และวันนี้ผมก็เลือกใช้พันธุ์แม่โจ้สามสิบหกครับ เพราะว่าพันธุ์แม่โจ้สามสิบหกนั้น มีสายเลือดของ อินทผลัมพันธุ์ทานผลแห้ง หรือพันธุ์แดกเลดนัวนั่นเองนะครับ มีเชื้อของแดกเลดนัวผสม ก็ลักษณะการทำผลแห้งก็น่าจะมีคุณภาพใกล้เคียงกับพันธุ์แดกเลดนัวโดยตรงนะครับ แล้วก็จะใช้พันธุ์บาฮี จริงๆแล้วพันธุ์บาฮีก็มีการทำผลแห้ง ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะอธิบายว่าทำไมถึงทำผลแห้ง ก็เพราะว่าบางครั้งผลผลิตเรามีมาก และไม่สามารถที่จะรับประทานผลสดโดยเฉพาะพันธุ์บาฮีนะครับ ดังนั้นเกษตรกรที่อยู่แถบ แอฟริกา หรือไม่ก็ตะวันออกกลางนะครับ ก็จะนำมาทำผลแห้งเพื่อจะสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานข้ามปีครับ เอาละครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเคลือบ อินทผลัมหลังจากที่เราได้ทำแห้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านกระบวนการวิธีขั้นตอนต่างๆ ที่ผมได้นำเสนอในคลิปวิดีโอครั้งที่ผ่านมานะครับ ในคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าวิธีทำอินทผลัมผลแห้งนะครับ นี่เป็นอินทผลัมผลแห้งจากประเทศอิหร่านนะครับ ที่ได้ส่งเข้ามาขายในประเทศไทย แล้วก็ เราจะพบว่าจะมี น้ำมันนะครับติดเล็กน้อย ซึ่งจริงๆแล้วการทำอินทผลัมผลแห้งเคลือบนั้นนะครับ เพื่อจะเก็บรักษาไว้ได้นานๆ แล้วก็มี วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างนะครับ เพียงแค่คุณมี น้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือไม่ก็น้ำมันพืช นะนี่น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ถ้าคนที่รักสุขภาพแบบ เน้นสุขภาพหน่อยก็นี่นะครับ น้ำมันมะกอกนะครับ ท่านสามารถหาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์สโตร์ชั้นนำทั่วไปนะครับ จะมีจำหน่ายนะครับ เอาละครับวิธีทำง่ายๆ เพียงแต่เราเตรียมถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกนะแล้วเราก็เอาอินทผลัมนะครับ เราดึงออกจากก้านสักนิดหน่อยนะครับ การ เริ่มจากพันธุ์แม่โจ้สามสิบหกนะครับ เราก็ใส่ใส่เข้าไปในถุง ครับ นี่นะครับ แล้ว จากนั้นเราก็เทน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันพืชนะครับผมเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะครับเพราะว่า รับประทานเองนะครับ เทลงไปสักเล็กน้อย นะ น่าจะได้แล้วนะครับสักเล็กน้อย หลังจากนั้น เราก็ เขย่า เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสวยงามครับ แล้วเราก็เท ครับนี่คืออินทผลัม แม่โจ้สามสิบหกเคลือบน้ำมันมะกอกนะครับ เอาละครับต่อไปผมจะทำ สายพันธุ์บาฮีนะครับ ใส่เข้าไปน้ำมันติดถุงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเทเพิ่ม เข้าไป นะครับ ครับ ครับ เราเปรียบเทียบดูนะครับกับที่เคลือบและไม่เคลือบนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จบวิธีการนำเสนอการเคลือบ อินทผลัมผลแห้งด้วย น้ำมันนะครับเพื่อที่จะช่วยเก็บรักษาถนอมอาหารแล้วก็ให้มี สีสันน่ารับประทานครับขอบคุณครับที่ติดตามชม ท่านสามารถติดตามรับชมหรือ พูดคุยกันได้ที่ Facebook นะครับ Date Palm Planting นะครับหรือปลูกอินทผลัมครับสวัสดีครับ